บ่นอนพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนนั่นแหละพี่น้อง ป้าบ่ได้จักเดือนแล้ววะ เกือบเป็นปีแล้วมั้งพี่น้อง หรือว่าเป็นปีแล้ว เอามาเดียว เอามา บ่ได้ตัดผมให้มาเดียว เอามา มาพี่ เอาตังค์มาพร้อม ตังค์บ่อนมึงสินั่ง มึงก็เอามาแหละ เอามาเบิดเด้อ อันนั้นอันนี้มันน่ะเด้อ วีเวอร์นะมาแล้ว
วีเวอร์น้ำตาเลียบพุ่น ให้มันเฮ็ดเด้อ มันเฮ็ดจักได๋ คือหมักเฮ็ดแท้
เหี่ยวอยู่เทิงเว้ย หมู่ ขึ้นเลยขึ้นมา เอาส่งไปให้แม่เปลี่ยนให้มา ใส่วีนะ มันใส่เบอร์ยัง
เบอร์ยังอีก
เบอร์หนึ่งอย่าไป โอ๊ย มา
ห่วย ห่วย หาก็อาบน้ำแล้ว ผม
อาบให้ยังก็ว่าสิสระผม
เอาส่งงามๆ ได้
เอามืออันนั้นแหละ
ให้มามุ
อย่าก้มกระดอกกระเดี้ยหลาย เงยขึ้นมาตั้งคือเที่ยงนี่ เออ ผมนี่คือสิบ่ได้สระเนาะ
สิได้เปิดน้ำอาบเป็นอีกแล้ว
มันเปื้อนนี่ เขาไปอาบห้องน้ำพุ้น
เนาะ เนาะ มันเทิงตัดหน่อยหนึ่ง
เอาไปนะถุงยางน่ะ
จะเอามา เด็กสี่ จิกูใส่เลข 2 เลย ก็บ่สีหยังกู
อย่าตีงนะเฮ้ยอ้วน
ห้องเลยตีเลยไปเห็ด ให้แกะ แล้วก็เฉียดใหม่เดี๋ยวเขาละแกะแล้ว
น้ำมันอันนี้มีอยู่
น้ำมันอีหยัง
เครื่องมันไปใส่เบิดอันนี้ใส่กล่องมันน่ะ
โอ้
มึงบอกเอาผ้าแพรหาผ้าแพรมาห่อ
เพนหมูมีห้อง ปโนมือได้บุญหินนะ
มือฮื้อนี่แหละสิไป
มือจึงมือ
มืออื่นมือต่อไปก็แม่นมืออื่นแล้วก็มือฮื้อ
เลยยังก็ส่งมือ
อย่าเอาส่งขายาวตีเอาส่งขาสั้นพู
อาต้องตั้งหน้านี่แหละ
พระเด้อ มันต้องอันนี้ก่อนพี่น้อง อย่าตีงได้บัดนี้กูเอาเบอร์ออกก็ได้ หมูเอ้ยหาวีน้อยๆมันในหมูมันใหญ่โพดนี่ วีน้อยๆไปใส่เดี๋ยวนี้ ใส่เบอร์จนหมดไป ใส่เบอร์ต้องเดินจนหมดไป นี่คือ หมูเอ้ยขึ้นป้าวีน้อยหมูไว้ไหม แม่ลืม
เต็มหนาเจ้า
บอมันบ่ได้นี่
น้องเด้อน้องเด้อแม่สลัดน้องเด้อมันจะไปใส่อันทำงาน
เต็มหนากูเดียวเลย
มันคันเบิดเลยคอดิ
บ่หาแนวห้องแต่ตำอีดพอ
อันโอดเอาความมันจะพอเป็นผู้สาวน้อย
มามั้ง อันนั้นแล้วง่ายแล้วนี่ได้ เอาวะ พาถักมานะ
อ๋อ
เบิ่งไงขึ้น ลมผัดส่งมาทางนี้บัด อย่าติ้งติแหละจับลงหูนี่จับลง
อืม
ขับหูลงขยันหูไป
แรงตัวไปยังอันนี้ค่ะน่ะบ่
พอแล้วหูนะพอแล้วจะหน่อยป้าบอก ตีเออเฮ็ดไปนี่แหละเออ อย่าติ้งอย่าติ้ง พับลงให้มึงนะครับ มึงเดียว
นี่ที่เบื้องเดียวนี่
เบิ่งอย่าติ้ง ตาหูนะ เบิ่งมา
นี่ งัวชุดนั้นน่ะคุณได้ไปเข้าชวนครับคุณได้น่ะอยู่พุ่น
เราอย่าติ้งอย่าปิ้นนี่อยู่ดีๆ
อยู่ทั้งเที่ยงไอ้หน้าคุณได้หั่นน่ะแต่ว่าบ่ได้เข้าบ่ได้มานี่น่ะไปฉันโอ้ย ท้องโตนี่พามาแล่นขึ้นมา หนีโทรศัพท์มันได้ไล่มาหนี
ไปเขาพุ่นนังว่าพอซ่ากับเขาคือกัน
เขาแล้วของเขาเปิดเขาก็เลยเขากัน
พอเบิ่ง ปะ
เดี๋ยวมาได้นี่
เอาได้ อย่าพับอย่าพับ
ใช้โทรศัพท์นี่นะ
ใส่เบอร์มันนะ
มาย่างเบื้องนี่มามา
ไม่ใช่เบื้อง เพาะ เพิ่งยุ
เออยังเหิงเติบเลยเนาะ อย่าติง
หึงใช่ไหม
ห่วย
ดึงไปเปลี่ยนตัว
คัน
นี่ขึ้น
อย่าก้มมาตี รอบ่มูรอบ่
เนาะสิไปอีหลีบ่ไปบุญกิน
เอาก็อีนี้นี่แล้วกูบ่สิตัวเอาหยังสำตัดผมนี่
เนาะอันนี้นี่
เอาได้ เอาเด้อ เป็นอะไรพี่น้อง มันอันเห็นบ่ทางหลังน่ะเพิ่นตีงน่ะ เบิ่งเบิ่งทางหน้านี่มันได้เพียงกันนี่
นอนข้างหลังนะก็มันเป็น
พ่อแล้ว
เออให้มันเพียงกันนี่พ่อกะ มันบ่เพียงกันมันก็สิงามติ
หูจักบ่ทางหน้าน่ะจะจงเมียนชิดคือไอ้ไก่หูจักบ่
จนไหนต้องเดินแล้วสิเฮ็ดตาม
ชิดบึบชิดบึบแล้วก็ตาเสื่องพร้อมอีก
เออโก้ย เบิ่ง นี่โอ้ยยังบ่ได้ซ้ำนี่ เดี๋ยวคือฝนสิตกนี่แม่
เออข่าวๆมือนี่มืออื่นมือ
อยากเข้าเลยห่วย
อะแล้ว
มันเป็นอะไร
คันได้ตัดผมแล้วก็อยากเข้าอยากน้ำ
อุ้ยข้าวยังกินกระป๋องหนึ่งค่ะ
ไปผ่า
พายุฤดูร้อนนี่เขาว่ามันนั่นคาดการณ์บ่ได้มันอยากมามันมาอย่างใดแล้วมันมา ไม่ได้นี่เอ็นน่ะ
เสียงโหลดแม่เสียงโหลด
มาแล้วบนนี่
เบิ่งเบิ่ง
มาอีกแล้วสองคัน
อู้ผิดแล้วเขาแล่นครับจังกระดอกกระเดียดทะลุบักใหญ่บักใหญ่บุญมัดเด้
เข้ามาเลยเลาะเข้าไปคุณแล้วรอบนึง
เขาแล่นไปหาที่ไหนทางนี้คือบริมีพี่ช้างตำรวจเก่า
เต็มตาฮะตานี่หายใจลิ้นนะตรงใจดอย
กระยามันกระยามัน มันอยู่กับมันมันอยู่กับมัน เออเออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่นะเรียก
ไปเฮ็ดคือบ่ไก่ได้ ไปตัดผมอยู่สร้างมาเพราะว่าเบื้องน้อยเบื้องหลาย ขนาดสร้างตัดผมแล้วยังบ่ได้ ซ้ำกัน โว้ว หาใช้ได้อันนี้นะไปได้แม่เบิ่งให้ดูแม่
โอ้ มันหล่อเด้อบาดนี้
ไปได้ไหน
มันหล่อเด้อบาดนี้เด้อ
โอ้ โห ส่งปลาเดียวเบิ่งหาเดียว ปลาเถอะเบิ่งเบิ่งไปไหน
เรียกรู้ห่วย
โอ้ยเบิ่งดู
เออให้มันอันนั้นซะก่อนก็เฮ้ย เล่มมันหล่อๆซะก่อนนะบ่อนมันน่ะมันเกลี้ยงแต่บ่เกลี้ยงบ่อนก็สิไปเกาะเป็นดอนอยู่มันก็สิเป็นอยู่บ่
เบิ่งเบิ่งมันเข้าเบิ่ง กูว่าใครกูอยู่ดอกสร้างน้องชมพู่บอกไก่ไปตัดนะบ่แม่เบื้องน้อยเบื้องลายมานะ
ใจ
โอ้ โอ้
จอม
หล่อเว้ยวู้
น้ำที่ต้มเจอนี่จะเจอหนูดำใจในลืมในไว้จะน้ำใจใจจะใจ
อาบน้ำไปบัดนี้ไป ไปเบิ่งเบิ่งรีวิวดู เฮ้ย เฮ้ยไปเลย หล่อเว้ยมาถ่ายรูปให้พอตองมึงดูฮัม พี่น้อง
เบิ่งอีหยังเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งให้
ถ่ายเบิ่งผมมันคลิปหนาเด้อพี่น้องคลิปนี้มันคือสิบ่สะดวกดอก
จม จมไอเดียวนี่